ข่าวประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยิ้มกันสิครับ สรุปมติครม.อนุมัติเห็นชอบ หลายโครงการเลย ฟังชัดๆ อะไรบ้าง ไปรับฟังกันเลยครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังข่าว สามทีวี อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ข่าวสามก็ เอ่อ ได้ไป เจอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ หลังจากทาง โฆษกประจำสำนักงานนายกเนี่ยเขาประชุมครม.เสร็จสิ้นเมื่อบ่าย บ่ายของเมื่อวานนี้นะครับผม แล้วผมก็ได้นั่งฟังแล้วก็ เอ่อ มีผลสรุปแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของ มาตรการเยียวยาหรือแจกอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ผมก็ได้ตัดช่วงไฮไลท์เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้รับฟังกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมไปรับฟังกันนะครับ ก็ผมจะแบ่งออกเป็นสามคลิปวิดีโอนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ แบ่งเป็นสามคลิปสามตอนนะครับ ไปรับฟังกันได้เนาะ เพราะเขามีโฆษกอยู่สามท่านนะครับผม แต่ละประเด็นแต่ละเรื่อง นะครับ แตกต่างกันนะครับ เยียวยาแตกต่างกันนะครับ หลายโครงการเลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับฟังคลิปวิดีโอนะครับ ผมอยากจะสอบถามขอความคิดเห็นหน่อยนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนี่ยที่เข้ามารับฟังข่าว สามทีวี อยากให้ รัฐบาลช่วยเหลือเยียวยาอะไรอีกนะครับ พิมพ์พูดคุยกันได้ครับ ทั้งใต้คลิปวิดีโอ Facebook และ YouTube นะครับนะครับผม พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านนายกฝากให้ทีมโฆษกมาประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก่อนเริ่มประชุมครม.เนี่ย ท่านนายกก็ก็ได้แจกข้าวนะคะ กขสี่สิบสาม ให้แก่คณะรัฐมนตรี แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมอะค่ะ ความสำคัญของข้าวกขสี่สิบสามเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ล่าสุด แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักนะคะ ท่านนายกก็เลยฝากมาให้ประชาสัมพันธ์นะคะ ข้าวกขสี่สิบสามเนี่ยเป็นการผสมพันธุ์ข้าวระหว่างพันธุ์ข้าวเจ้าหอมสุพรรณบุรีนะคะ กับพันธุ์สุพรรณบุรีหนึ่ง ซึ่งเมื่อผสมออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีความหอมแบบอ่อนๆแล้วก็มีความนุ่มด้วยนะคะ ซึ่งนโยบายของรัฐบาลเนี่ยต้องการให้กระทรวงเกษตรเนี่ยเดินหน้าเรื่องการผสมพันธุ์ข้าวให้ตรงกับความต้องการของตลาด โดยรวมถึงให้มีคุณสมบัติที่ ทนต่อมีความทนทานแล้วก็ไม่แพ้โรคต่างๆได้ง่ายรวมถึงไวต่อแสงน้อยในลักษณะแบบนั้นเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะคะซึ่งข้าว ข้าวกขสี่สิบสามเนี่ยคุณสมบัติก็คือ เก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบห้า วันก็เก็บเกี่ยวได้นะคะแล้วก็ยังเป็นพันธุ์ข้าวที่มีความต้านทานต่อโรคใบไหม้แล้วก็ปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลด้วย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบก็คือว่ากขสี่สิบสามเนี่ยมีคุณสมบัติทางทางด้านสุขภาพด้วยเพราะว่าจากการวิจัยของกรมการข้าวร่วมกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยพบว่าพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่มีปริมาณน้ำตาลกลูโคสต่ำกว่าข้าวพันธุ์อื่นนะคะโดยค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งต่ำกว่าข้าวทั่วไป จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ผู้ที่ใส่ใจในเรื่องอาหารคนที่ต้องการจะลดปริมาณน้ำตาลด้วยจึงเหมาะกับคนที่เป็นโรคเบาหวานเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบค่ะกขสี่สิบสามเป็นข้าวนุ่มกลิ่นหอมนะคะ เรื่องที่สองค่ะเป็นผลงานของรัฐบาลทางด้านกฎหมายนะคะ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสองเป็นการประชุมครม.วาระแรกจนถึง วันที่หนึ่งตุลาคมหกสามเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ได้พิจารณาผ่านร่างกฎหมายไปแล้วทั้งหมดแปดสิบแปดฉบับนะคะโดยเป็นร่างพระราชบัญญัติที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการแล้วและอยู่ระหว่างการตรวจพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ยี่สิบแปด ฉบับ แล้วก็ยังมีร่างที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างที่แต่ละกระทรวงยืนยัน สิบแปด ฉบับ แล้วก็มีร่างที่พรบอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎร สิบสาม ฉบับค่ะ เพราะฉะนั้น รวมทั้งหมด แปดสิบแปด ฉบับเนี่ยมีเป็นร่างพรบที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว สิบสี่ ฉบับนะคะแล้วก็พรบที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภาอีก สิบห้า ฉบับ แล้วก็ที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ หนึ่ง ฉบับนะคะ สำหรับยกตัวอย่างบางบางฉบับแล้วกันนะคะว่าร่างพรบที่ครม.อนุมัติไปแล้วและอยู่ระหว่างการตรวจพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยอย่างเช่นร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะคะแล้วก็ร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับบุคคลให้สูญหาย ร่างที่อยู่ระหว่างให้กระทรวงยืนยันก็เช่นร่างพรบการสืบสวนคดีอาญา ร่างพรบคุ้มครองพยานในคดีอาญา ร่างพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะ ส่วนร่างพรบที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ร่างที่คนติดตามกันเยอะก็คือร่างพรบคู่ชีวิตที่จะต้องเสนอคู่ไปกับร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ อันนี้ก็รอให้วิปพิจารณาเข้าสู่การพิจารณาของสภา ส่วนร่างอีกอันหนึ่งที่ ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาและจะมีผลโดยตรงกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรก็คือพรบกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะ อันนี้เป็นการแก้ไขพรบกองทุนฟื้นฟูเดิม ซึ่งฉบับใหม่ที่มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการ แก้ไขกฎหมายเพื่อให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสามารถรับภาระชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ของเกษตรกรที่มีบุคคลค้ำประกันได้ หมายความว่าพรบกองทุนฟื้นฟูฉบับเดิมเนี่ยกองทุนฟื้นฟูจะเข้าไปช่วยสมาชิกที่เป็นหนี้ได้เนี่ยเฉพาะลูกหนี้ที่มีหนี้ที่เป็นทรัพย์สินค้ำประกัน แต่เมื่อแก้ไขกฎหมายแล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยกองทุนฟื้นฟูจะเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้สมาชิกที่ตัวเองนั้นมีหนี้ที่เป็นบุคคลค้ำประกันได้ ก็จะทำให้เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นหนี้ได้อีกจำนวนมากนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผลงานของของรัฐบาลค่ะ ครบรอบหนึ่งปี แต่ว่าจะเป็นของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นโดยย่อนะคะ ผลงานของกระทรวงพาณิชย์ที่สำคัญนะคะ เช่น การประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกพืชเกษตร ห้า ชนิด ก็คือข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ วงเงินรวมที่ใช้ในสำหรับโครงการนี้ก็คือ เจ็ดหมื่น เจ็ดจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ซึ่งสามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ เจ็ดจุดสองเก้า ล้านครัวเรือนค่ะ ในเรื่องของการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้นำทีม ไปลงลงนามบันทึกความเข้าใจหรือสั้นๆว่า เอ็ม โอ ยู แล้วก็มีการจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ สร้างมูลค่าส่งออกรวม เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ สร้างมูลค่าจากการจัดงานแสดงสินค้าและจัดคณะผู้แทนการค้าร่วมรวมแล้ว ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ให้ประสบความสำเร็จอบรมกันไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน รายค่ะ ยังมีในเรื่องของการจัดงานลดราคาสินค้าร่วมกับภาคเอกชน เพื่อเป็นการบรรเทาภาระความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงโควิด แล้วก็ช่วงใกล้เปิดเทอมด้วยนะคะ มีการยกระดับร้านโชห่วยเป็นสมาร์ทโชห่วย ทำไปแล้วได้มากกว่า สองหมื่นแปดพัน แห่ง และยกระดับสมาร์ทโชห่วยให้เป็นสมาร์ทโชห่วย เดลิเวอรี่ จำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบห้า ร้านค่ะ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือมีการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านโชห่วยแล้ว กระทรวงพาณิชย์ก็ยังดูแลซาเล้งนะคะ ได้มีมาตรการยกระดับราคาเศษกระดาษช่วยซาเล้ง โดยการประกันราคารับซื้อเศษกระดาษขั้นต่ำกิโลกรัมละ สอง บาท ราคาปรับเพิ่มจากเดิม สี่ เท่านะคะ ซึ่งมาตรการนี้เนี่ยเชื่อว่าจะช่วยซาเล้งได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านครัวเรือนค่ะ และยังมีในเรื่องของการสร้างนักธุรกิจยุคใหม่ให้มีความพร้อมเข้าสู่การค้ายุค New Normal นะคะ มีการอบรมไปแล้วกลุ่มนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย แล้วก็การเพิ่มสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกว่า จี ไอ จำนวน สิบเก้า รายการ และการที่เราระบุสินค้า สิบเก้า รายการให้เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้แก่สินค้าดังกล่าวไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีค่ะ ส่วนผลงานของกระทรวงอุตสาหกรรมในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เช่น การขยายกิจกรรมทั้งในและนอกนิคมอุตสาหกรรมจำนวน สามพันเก้าร้อย โรงงาน มูลค่าการลงทุน แปดจุดเจ็ดหก แสนล้านบาท และเกิดการจ้างงานจำนวน สามแสน คนนะคะ มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยอนุมัติสินเชื่อกองทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ตามแนวประชารัฐรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย วงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ มีการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการโดยแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องและนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในกระบวนการพิจารณาอนุญาตต่างๆ เพื่อให้สะดวกและรวดเร็วขึ้น มีการดำเนินการมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม โดยกำหนดมาตรการจูงใจให้เกษตรกรตัดอ้อยสด ซึ่งสามารถลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาอ้อย และลดการเผาอ้อยได้จำนวน หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองแสนไร่ค่ะ รวมถึงส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสะอาด ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จำนวน ห้าพัน ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ รวมถึงยังมีมาตรการดำเนินงานในการช่วยผู้บรรเทาผลกระทบผู้ประกอบการจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เช่น การพักชำระหนี้และเพิ่มวงเงินสินเชื่อจำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท การขับเคลื่อนมาตรการฟื้นฟูผู้ประกอบการภายใน เก้าสิบ วันนะคะ และผลงานของกระทรวงอื่นๆ ก็จะนำมารายงานให้ทุกท่านทราบต่อไปค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการอนุรักษ์เมืองเก่าค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบเขตเมืองเก่าและแนวทางการอนุรักษ์พัฒนาเมืองเก่าที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มาตรการนี้เนี่ยเป็นออกมาเพื่อป้องกันการทำลายหลักฐานที่สำคัญของความเป็นเมืองเก่า ซึ่งเราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์เก็บไว้ให้เป็นมรดกของคนรุ่นหลังนะคะ แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมให้เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเขตเมืองเก่าและแนวทางอนุรักษ์พัฒนาเมืองเก่าไปแล้ว สามสิบสอง เมือง แล้วก็ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือที่จังเมืองเก่าพิษณุโลกนะคะสำหรับเมืองเก่าร้อยเอ็ดเนี่ย จะถือว่าเป็นเมืองเก่าในกลุ่มที่สอง คือมีความสำคัญตั้งแต่อดีตและมีหลักฐานทางศิลปกรรมรองจากเมืองเก่ากลุ่มที่หนึ่ง เมืองเก่าร้อยเอ็ดจะมีพื้นที่ทั้งหมด สาม ตารางกิโลเมตรค่ะ มีลักษณะเป็นชุมชนโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นกำแพงเมืองคูเมือง เป็นโบราณสถานที่อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรนะคะ มีคุณค่าความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีค่ะ ก็เขตพื้นที่เมืองเก่าก็จะแบ่งเป็น ห้า โซนนะคะ ตัวบริเวณใจกลางเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็บริเวณกลางมิ่งเมืองวัดบุรพาภิราม วัดราชสิริ แล้วก็ย่านการค้า พื้นที่ที่สาม คือบริเวณวัดสะทองวัดเหนือ พื้นที่ที่สี่ คือบริเวณวัดสระแก้วและชุมชนโดยรอบวัดนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่ห้า ก็จะเป็นบริเวณย่านสถานที่ราชการ ซึ่งแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาเนี่ยโดยสรุปก็คือจะต้องเน้นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน แล้วก็สร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์และการพัฒนาที่ยั่งยืน ควบคู่ไปกับการจัดระบบจราจร การดูแลบำรุงรักษาอาคาร และที่สำคัญจะต้องปลอดจากการที่คนจะไปทำลายโบราณสถานที่แล้วก็ธรรมชาติรอบๆพื้นที่ตรงนั้นนะคะ แนวทางในการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ ก็จะจัดให้เป็นพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยว การพาณิชยกรรม ที่อยู่อาศัย ศาสนสถาน สถานศึกษา หน่วยงานราชการค่ะ ในส่วนของอาคารและสภาพแวดล้อมเนี่ย ก็จะมีการกำหนดความสูง สัดส่วนพื้นที่ว่าง ขนาด ลักษณะ และรูปแบบของอาคาร ให้สอดคล้องกลมกลืน หรือไม่ทำลายโบราณสถานในพื้นที่ค่ะ ส่วนเรื่องของภูมิทัศน์ต่างๆ ก็จะต้องสร้างเส้นทางต่อเนื่องระหว่างเมืองเก่าโบราณสถาน และเป็นพื้นที่เปิดโล่งในเมืองนะคะ แล้วก็จะส่งเสริมให้มีการใช้จักรยาน รถลากจูงเพื่อลดมลภาวะ รวมถึงเป็นการอนุรักษ์โบราณสถาน แล้วก็วัฒนธรรมอันเก่าแก่ตรงนั้นด้วย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ